เอาหวด ลึกก็รู้ใช่ไหมว่าอ้วเนี่ยจีบอาเจงอยู่ แล้วมาจีบแข่งทำไม ทำอย่างเงี้ยมันผิดรู้ไหม
ผิดถูกอ่ะ โอ้ไม่รู้หรอก รู้แต่ว่าฉันรักเธอ เรื่องของความรักอ่ะ มันไม่เข้าใครออกใครหรอกอาจารย์หอน
ข่าวเว้ย ไม่ใช่หอน บัดซบ แสดงว่าเลือ จะจีบอาเจงแข่งกับอ้วใช่ไหม
แน่นอน
ถ้าอย่างนั้นเราก็ เรามาลองกันสัก 2-3 เพลง ถ้าใครชนะ ได้จีบอาเจง ถ้าใครแพ้ไม่ต้องจีบเอาไหม
ได้เลย
ทำไมไม่ไปล้างชามมาเล่นบ้าบออะไรกับเพื่อนอยู่ตรงนี้ฮะ
เล่นที่ไหนล่ะอ้วนเนี่ยกำลังตัดสินปัญหาความรักกันอยู่นะ เนี่ยขอเวลาแป๊บหนึ่งนะผมว่าเสร็จธุระปุ๊บนะว่าจะรีบกลับไปล้างจานให้เลยนะ
แต่เลือดทะเลถลายชักช้ามากเลยนะอาปาลือหลาวว่าไม่รู้เลย ไปแล้วอย่าถลาย
อามา
อะไร
ทางออกจากนู้น
ก็ลืมจับ จำเสีย
เล่นได้ไหมครับ หน้าเหมือนแพ้ไปเล่นละครสัตว์แล้วกัน โอ้โห หล่อตายละไอ้จิ้งจก
ล้อเล่นเลย
โอ้โหทั้งหัวทั้งหลังทั้งสองผมโอ้
หรือบ้าเปล่าเนี่ยฮะหรือเป็นใครมาจับหัวอ้วนเล่นเนี่ยฮะ
ขอโทษนะครับลุงครับ
เอาอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยเหมือนจริงๆว่ะ
โอ้ยโอ้ยวันนี้ก็เป็นผีหัวขาดกันพอดีอ่ะ
ลุงครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าฟ้าจะประทานให้ลุงมาเกิด
จะบ้าแล้วฟ้าเปิดที่ไหนอ่ะมาอ้วนนี่ไหวประทานให้อัวมาเกิด
ใช่ แน่สวัสดีครับ ลุงครับลุงต้องช่วยเรานะครับช่วยเล่นละครให้เราหน่อยนะครับ
เล่นละคร จะบ้าไป ไม่เอาว่าไม่เล่นเล่นไม่เป็นเว้ยไม่เอา
ไม่เล่นไม่เล่นลือต้องเล่นละครนะดูสิหน้าตาน่าเกลียดอย่างลือเนี่ยนะยังมีมุมได้เล่นละครอ่ะเล่น
เอานาเจงพูดอะไรเอ้ยว่าเล่นไม่เป็นนะไม่เอากลับบ้านกลับบ้าน
โอ้โหน่าเสียดายนะครับเล่นแป๊บเดียวได้ตั้ง1,000
ถ่ายเลย ลองฟัง พามพามลอง พามพามมา
ตัวนั้นมาแล้ว ไอ้ตรง เฮ้ยไอ้ตรง นี่แสดงว่าโดนัทเขาเซ็กซี่ขนาดนี้ว่าแกต้องมองตาค้างเลยเหรอวะ ฉันอยากเห็นจังเลย สวัสดีครับโดนัท
สวัสดีจ้ะแจ๊คสวัสดีจ้ะตรง
สวัสดีครับ เฮ้ย คือไอ้แจ็คแกพูดอะไรหน่อยวะ ทำไมโดนัทอ้วนแบบนี้อ่ะ
โดนัทไม่ได้อ้วน โดนัทท้อง
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โดนัทท้อง ไอ้กิ้วกิ้ว จริงๆแล้วโดนัทอ่ะไม่ได้ท้องหรอกใช่ไหมล้อแจ็คเลยใช่ไหมไอ้กิ้วกิ้ว จริงๆแล้วเนี่ยข้างในเป็นหมอน ไม่เชื่อดูว่าเป็น ท้อง ไอ้ตรง แกจะตบหน้าฉันเลยสิวะดูที่ว่าฉันฝันไปเปล่าตรงช่วยหน่อยเฮ้ยจะดีเหรอวะเอาเลยเพื่อน จะไม่ได้ฝันไป ทำไมโดนัทก่อนหน้าได้2 เดือนนะโดนัทยังผอมอยู่เลยอะทำไมอะครับ
อ๋อก็ตอนที่เจอแจ็คคราวนั้นเนี่ย โดนัทก็ท้อง3 เดือนแล้ว
ท้อง3 เดือน <laughs> ท้อง3 เดือน
ยกแขนขวานะคะแล้วก็ล็อกไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็เอาหน้าอกเนี่ยนะคะดันอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวอาติ๋ม อาติ๋ม ว่าไม่เมื่อยแล้วหรือจะไปไหนก็ไปไปว่าขับใจขับใจ
เพลงนี้ดีกว่าคงจะจำกันได้นะครับกับ
เพลงนี้ติ๋มชอบมากเลย
โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาใส่โยกย้ายมาโยกย้าย
แล้วก็สบายใจ <laughs> ดีอ้าวเฮ้ยพวกเองมานั่งทำอะไรทำไมไม่ไปทำงานทำการเหรอ อุ้ยวายเป็นคนใช้ทำไมมานั่งเสนอหน้าบนเจ้าเองฮะ ลงไปเลยลงไปนั่งกับเพื่อนเดี๋ยวนี้นะ ลง สอนไม่รู้จักจำ ไอ้นี่ยังไม่รู้สึกตัว ได้ เหมือน กูยังไม่ได้เตะ ลงไปนั่งกับมัน เป็นขี้ข้าที่อ่านเสนอหน้า <laughs> ไงอียาว ใครใช้ให้มึงมายืนค้ำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ฮะ พ่อแม่ไม่สั่งสอน นั่งสินั่งลงกับพื้น บอกให้นั่ง อีนางนี่ลักษณะจะหาผัวไม่ได้
นั่งแล้วครับ
เชี่ยงเหมือนหมาเลยนะมึงนะ ไอ้เค้กของ นวดให้กูที
ครับคุณนายแม่
นวดนวดนวด โอ๊ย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 ไอ้นี่ นี่กูให้มึงนวดนะกูให้มึงนวดไม่ใช่ให้มึงมาทำฆาตกรรม
สวัสดีครับเฮียตงดีใจจังเลยที่ได้เจอเฮียตงครับ พี่ชื่ออะไรอะครับผมชื่ออีคิวครับ
พี่ชื่อแจ็คครับ เป็นเพื่อนเฮียตงนะครับชื่ออีคิวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไอ้ตรง อีคิวนะไม่เป็นอย่างที่แกว่าเลยแกชอบโกหกจังวะดูสิน่ารักจะตาย อีคิวน่ารักจังเลยนะครับเฮ้ย
พี่ก็น่ารักเหมือนกันละค่ะ เฮ้ย ไอจิมเลยครับ
ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับ
น่ารักจริงๆ
ไอ้ตรง ไอ้ตรงฉันขอถอนคำพูดและฉันจะสาบานว่าฉันจะไม่รักเด็กอีกต่อไป
เฮ้ย เฮ้ย อาป๋อง เลือกกำลังหาพวงมาลัยเลือกอยู่ใช่ไหม
ใช่ดิ
<laughs> นี่ไงอ้วเจอแล้วนี่ ไปสิ นี่ไอ้คิงคอง มึงจะไปไหว้ใครอะฮะ เอายิ่งยังเซ็งอยู่นะเว้ย เอาเรื่องอะไรอ่ะ ก็ว่าจอดรถไว้หน้าปากซอยอะ แล้วว่าแกะพวงมาลัยว่ามาเพื่อจะเอาไปซ่อม เผลอแป๊บเดียวหายจ้อยเลยไม่รู้ใครหน้าไหนมันเอาไปอ่ะ โอ้เซ็งระเบิด
อันนี้หรือเปล่าอะครับ ไม่นึกว่าจะมีเจ้าของนะครับ
มีนี่เจ้าของเนี่ยอ้วนเนี่ยเจ้าของ เอามาดิ เอา แล้วจะดึงไว้ทำไมล่ะทำไมเรื่องไม่ปล่อยวะ
ปล่อยก็ได้ครับ
โอ้ย รู้ไหมเนี่ยมันเจ็บเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับเจ๊
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครกันเลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบายรักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง 恭喜呀恭喜发大财，恭喜呀恭喜发大财。สวัสดีให้มีความรักถ้าเหนื่อยก็พักไม่ต้องวุ่นวายสวัสดีอีกทีดีไหมก็แบบถูกใจก็เรานั้นเฮงสวัสดีให้มีตังเยอะถ้าหากอยากเจอก็เชิญเข้ามาไม่ว่าใครไม่มีปัญ